สวัสดีครับอยู่กับช่องชายหล่าครับ พาเบิงเจ้าแมวน้อยครับ แมวน้อย สามศูนย์สามจุดห้าครับ สามตันห้าครับผม แต่รวมน้ำหนักพวก ไฮดรอลิกก็ประมาณสี่ตัน แรงม้าก็อยู่ ยี่สิบสี่แรงม้านะครับตอนนี้ ความกว้างของใบแท็กก็หนึ่งเมตรเจ็ดสิบแปดเซนครับ นี่ก็ในงานถมท่อครับ ถมท่อประปาครับ คุณถมเงามาจากคุณ ตัวนี้ ใบแท็กก็สามสิบเซนครับ ความกว้างของตัวรถครับพุงกีศูนย์จุดหนึ่งสองครับ ตักว่า เก้าเก้าเก้าตักต่อคิว ครับตัวนี้แมวน้อย เป็น เขตนั่นนะครับ เสียงนี้เงียบครับผม ก็ถือว่าไว้ครับ เฮ็ดดีจังบักสัง ขนาด ความลึกก็หนึ่งเมตรครับผม หนึ่งเมตรครับ ความลึกของของที่ว่าวางท่อนะครับ ความคล่องตัวครับ เครื่องนี่เร่งสุดแล้วครับแต่ว่ามันก็ดังในทำเนียบ คันหน่อยครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แรงมาเนาะครับ ขุด ฝุ่นวางเงาครับวางท่อปาก เจ้าแมวน้อยครับ สี่โมงกว่า <laughs> เหยียบหลักมันหมดแล้ว ยาวไปลูกพี่ยาวไป งาน สำหรับงาน ท่อนี่ก็มันก็ต้องลดประมาณนี้นะครับ วางท่อแต่ มันเข้าถึงได้เร็วดีครับหมุน สูงนะครับ รวม ของเหลวก็อยู่ประมาณสี่ตันนะครับ โอเค มี มีสายแจ็คครับสายสาย สายที่ว่าเห็นไหมไฮดรอลิกที่ว่าติดกับหลุม ไว้จะแยกหินครับนี่ครับ ที่ว่าติดอยู่กับ อาร์มมันนะ ไว้แยกหินโดยเฉพาะครับ เบิ่งความลึกครับ นี่ครับขนาดความลึกของมัน เมตรหนึ่งครับ เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง มุมนี้พร้อม เมื่อกี้รวมนิดหน่อยครับ เจ้าแคท แต่บ่รู้ว่าถ้าว่าที่ใส่ใบมีดดันนั่น มันสิเร็วกว่าบ่บ่รู้แต่เพิ่นว่าบ่บ่ค่อยรอดว่า มัน มันหยังกับมัน เฟืองมันน้อยว่าซั่นย้านย้านใส่ใส่ตัวเดินหลายก็ บ่ดีว่าซั่น พอใส่ตัวเดินหลายเนี่ยมันมันมันเสีย ใส่ได้เป็นบางโอกาสเป็นบางจังหวะ เจ้าแคทแมวน้อยครับเจ้าแมวน้อย ผม ถมดินครับ ปรับเมอครับพวกเราขุดยาวครับ กำลังปรับปรับหนาดินไว้ครับ นี่ครับเคลียร์ให้มาเสมอก็ยังฟัง <laughs> ปรับเสมอครับ เป็นลานที่นะครับ ที่ปั๊มกล้อง